สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรัก ทุกท่านทุกคนครับในรอบดึกๆแบบนี้กับผมต่อเลยเอฟชนายุทธแล้วก็ข่าวสารที่เอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ พี่ของกานาโชบอกปัดหรือเปล่านะครับโอ้โหมีรายงานบอกว่าแมนยูด้วยนะสั่งสอบข่าวรั่วแรดฟอร์ดกานาโชหลุดทีม แล้วข่าวนี้มันหลุดไปได้ยังไงนะครับ รายงานข่าวจาก Daily Mail นะครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ดำเนินการสอบสวนภายในว่านักเตะคนไหนเอาข่าวของทีมเนี่ยไปปล่อยสู่สาธารณชน เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนหน้าเกมชนะแมนซิตี้นะครับในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันอาทิตย์ มีข่าวหลุดออกมาว่ามาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็อเลฮันโดรกานาโชไม่มีชื่อติดทีม เรื่องนี้ได้รับการยืนยันเมื่อมีการประกาศรายชื่อผู้เล่นในเกมที่เอติฮัดสเตเดียมออกมา แล้วปรากฏว่าไม่มีทั้งกานาโชแล้วก็แรดฟอร์ดจริงๆนะครับสองคนไม่มีจริงๆรายงานบอกว่ารูเบนอโมริมได้สอบถามกานาโชแล้วก็อามัดเยโลว่าใครกันแน่ที่เป็นคนต้องรับผิดชอบกับข่าวรั่วในครั้งนี้ ทางด้านของสื่ออย่าง Manchester Evening News ครับอ้างแหล่งข่าวภายในสโมสรขอเคลียร์ว่าการที่กานาโชไม่มีชื่อในเกมนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับข้อบ่งชี้ว่าเป็นพี่ชายของเขาที่เป็นคนปล่อยข่าว ส่วนทางด้านของเมโทรครับสื่ออีกสำนักหนึ่งรายงานบอกว่าพี่ชายของกานาโชปฏิเสธข้อกล่าวหาของชาวเน็ตนะครับว่าเขาคือคนปล่อยข่าวก่อนหน้าเกมที่อาจจะเตะ ก็คือเกมที่แมนซิตี้กับแมนยูเจอกัน ทางด้านของอโมริมครับกล่าวถึงเรื่องนี้หลังจบเกมเขาบอกว่า ผมรู้เรื่องราวนี้นะแต่ไม่รู้เหมือนกันสิผมคิดว่ามันไม่มีทางแก้ไขอะไรได้ในทุกวันนี้เพราะคุณมีคนมากมายอยู่ภายในสโมสร แล้วนักเตะก็คุยกับเอเย่น ผมไม่รู้เหมือนกันคุณอาจจะไปคุยกับเพื่อนมันยากที่จะทราบ นี่ไม่ใช่เรื่องที่ดีหรอกนะแต่ก็ move on กันเถอะไปลุยกันต่อในเกมหน้าแล้วดูกันว่าพวกเขาจะหาตัวจริงครั้งต่อไปเจอหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่รูเบนอโมริมนะครับได้ออกมาเปิดใจหลังจากที่ก่อนหน้านี้ มีข่าวหลุดรั่วออกไปว่าจะไม่มีแรดฟอร์ดแล้วก็กานาโชแล้วก็พอประกาศรายชื่อออกมาก่อนจะเจอกับแมนซิตี้ ไม่มีชื่อของสองคนนี้จริงๆนะครับไม่มีทั้งกานาโชไม่มีทั้งแรดฟอร์ด นี่แหละครับก็ ปล่อยเลยตามเลยนะครับเพราะว่าเกมมันจบไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับก็ชนะไปก็ถือว่าโอเคนะสำหรับแมนยู แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะครับที่ ให้พักไปก่อนนะครับสงบเสงี่ยมจิตใจทั้งกานาโชก็แรดฟอร์ด เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเล่นแบบ top form ครับสำหรับแมนยู ปลิดชีพแมนซิตี้ สองหนึ่ง ที่เอติฮัดสเตเดียมนะฮะ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อแล้วกันครับโอ้โหเมสันเมาส์นะเมสันเมาส์โชคร้ายครับเจ็บอีกครับ ฉะนั้นของพี่เจ๋งครับรูเบนอโมริมยืนยันแมนยูต้องการ character แบบเมสันเมาส์จริงๆรูเบนอโมริมกุนซือของแมนยูครับยืนยันว่าเมสันเมาส์เนี่ยกองกลางกระดูกแก้วคือนักเตะที่มี character ในแบบที่สโมสรต้องการ เมาส์ลงเป็นตัวจริงในเกมชนะแมนซิตี้เมื่อคืน สองหนึ่ง ที่เอติฮัดสเตเดียมครับแต่เขาลงเล่นไปแค่ สิบสอง นาทีแรกนะก่อนมีปัญหาบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งเล่นต่อไม่ไหวครับ เสียความรู้สึกไปเลย เกือบร้องไห้อะเมสันเมาส์เมื่อคืนนะครับเสียดายนะครับ ทางด้านของนุเซมัสราอุยก็โดนเปลี่ยนตัวในครึ่งหลังทำให้เกิดกระแสความกังวลเกี่ยวกับสภาพความฟิตของนักเตะทั้งสองคน หลังจบเกมรูเบนอโมริมกล่าวก็บอกว่า ปัญหามันอยู่ที่เมาส์มากกว่านุเซมัสราอุยนะเมื่อคุณเข้าไปในอุโมงค์คุณคิดเรื่องนี้ทันทีเลยเพราะเรามีเกมให้เล่นเยอะมาก เราต้องการเอาชนะต่อไปเรื่อยๆและมันจะเปลี่ยนแปลงไปหากเราไม่ชนะในเกมหน้า เมื่อโดนถามถึงกรณีของเมสันเมาส์นั้นฉะนั้นของรูเบนอโมริมบอกว่า ใช่เลยเขาเหมาะกับสไตล์ของเรา เขาจะพยายามเรียกความฟิตต่อไปเพราะเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากนอกจากนั้นภายนอกสนามนั้นเขาเป็นคนที่มี character ในแบบที่ผมอยากให้มีภายในทีม เป็นแบบที่พวกเราในสโมสรแห่งนี้ต้องการให้มีในทีมจริงๆเมสันเมาส์เคลื่อนที่ไม่ใช่ว่าเขาเร่งความเร็วนะเขาเคลื่อนที่แล้วก็ยืดขาออกไปแล้วก็รู้สึกบางอย่างได้ เป็นโชคร้ายแหละมันไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาในร่างกายของเมาส์เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่ดีและเขาจะต้องฟื้นฟูร่างกายเพราะเราต้องการเขากลับมา อันนี้คือสิ่งที่รูเบนอโมริมนะครับได้เปิดใจบอกว่าอยากได้นักเตะ character แบบเมสันเมาส์นะครับเมสันเมาส์ รอดูแล้วกันนะครับว่าจะกลับแล้วก็จะบาดเจ็บต้องพักใช้เวลานานเท่าไหร่รอดูนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวสารของคาริมเบนเซม่ากันหน่อยมีรายงานบอกว่าเบนเซม่าเนี่ย อาจจะพิจารณาแขวนสตั๊ดหลังจบซีซั่นนี้กับอัลอิติฮัดที่ซาอุดิอาระเบียก็ได้ รายงานข่าวล่าสุดจากสื่อสเปนอย่างเรเรโบครับบอกว่าคาริมเบนเซม่ากำลังพิจารณาถึงแนวทางเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพหลังจบฤดูกาลนี้ กองหน้าชาวฝรั่งเศสอย่างเบนเซม่าย้ายจากเรอัลมาดริดครับมาเล่นให้กับอัลอิติฮัดเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสาม แต่ฤดูกาลแรกในลีกซาอุดิอาระเบียเต็มไปด้วยความยากลำบากทั้งเรื่องของผลงานแล้วก็ปัญหากับกุนซือ ล่าสุดเรเรโบบอกว่ากองหน้าวัย สามสิบหก ปีอย่างเบนเซม่าเริ่มพิจารณาทางเลือกในการเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพหลังจบฤดูกาลนี้ แม้สัญญากับอัลอิติฮัดยังคงมีจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก นะครับ รายงานก็บอกต่อไปบอกว่าอัลอิติฮัดยังคงคาดหวังให้เบนเซม่าเคารพระยะเวลาในสัญญาที่ทั้งสองฝ่ายมีร่วมกัน นอกจากนั้นบอร์ดบริหารของอัลอิติฮัดพร้อมลงมาเจรจาด้วยตัวเองนะครับอยากให้เล่นต่อ สำหรับผลงานในซีซั่นนี้ของเบนเซม่าถือว่าดูดีครับโดยเบนเซม่าทำไป สิบ ประตูกับ สาม แอสซิสต์จากการลงสนาม สิบ เกมบนเวทีลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบีย แต่หนังสืออย่างเรเรโบทิ้งท้ายบอกว่าเรอัลมาดริดกำลังจับตามองสถานการณ์นี้เหมือนกัน เพราะมาดริดพร้อมมอบตำแหน่งทูตสโมสรให้กับเบนเซม่าหากนักเตะตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลอาชีพนะครับ น่าสนใจจังเลย สำหรับคาริมเบนเซม่าครับ เหมือนจะพิจารณาแขวนสตั๊ดหลังจบซีซั่นนี้ น่าสนใจนะเพราะว่า ในวัย สามสิบหก ปีแต่เขายังอยู่ในระดับสูงสุดได้นะเอาจริงๆยังสามารถเล่นในระดับสูงสุดได้ แต่ตอนนี้ไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย แล้วฟอร์มเนี่ยอะไรต่างๆมันก็ยัง กองหน้าเบอร์เก้าที่หลายทีมใฝ่ฝันเหมือนกันนะครับ ประสบการณ์โชคโชนเหนืออยู่แล้วต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโชคโชนดีมากๆแต่ไม่รู้ครับแต่เขาจะพิจารณา หลังจากจบฤดูกาลนี้ว่าจะเล่นต่อหรือว่าจะแขวนสตั๊ด ก็ต้องติดตามสถานการณ์ครับ ทุกคนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเลยครับสำหรับ สถานการณ์ของคาริมเบนเซม่า ต้องมารอดูนะ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารกันต่อนะครับเป็นข่าวสารของลามินยามานนะครับแบบนี้บาร์เซโลนาเจือนแน่ๆครับ ลามินยามานเจ็บข้อเท้าต้องพักอย่างน้อยหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนเลยนะครับโอ้โหเจ็บจี๊ด ลามินยามานครับอาจจะต้องพักรักษาตัวนานถึงหนึ่งเดือนหลังจากได้รับบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าขวาในเกมที่บาร์ซ่าแพ้คาบ้านต่อเลกาเนส หนึ่งศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมาวันอาทิตย์ จากการทดสอบเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาพบว่าลามินยามานมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นข้อเท้าระดับหนึ่ง คาดว่าผู้เล่นรายนี้จะต้องพักรักษาตัวราวๆ สามถึงสี่ สัปดาห์ นะอันนี้คือแถลงการจากบาร์ซ่าเองนะครับ แนวรุกวัยรุ่นยะรานะครับอย่างลามินยามาลในวัย สิบเจ็ด ปี มีอาการเจ็บในช่วงครึ่งแรกของเกมนี้และดูเหมือนว่าเจ้าตัวเนี่ยส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวด้วยแต่หลังจาก แต่หลังจากนั้นก็วิ่งปลอกลับไปเล่นต่อได้ ยังไงก็ตามครับยามานโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เจ็ดสิบห้า โดยให้กาบี้ลงไปเล่นแทน โอฉะนั้นของมาคูสต็อกนะครับผู้ช่วยโค้ชซึ่งคุมทีมข้างสนามแทนที่ฮันซิฟริกซึ่งติดโทษแบนนะครับถูกถามถึงการเปลี่ยนตัวของยามาลโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็แดเนียลโอโมโดยเขาอธิบายหลังจบเกมบอกว่า เราต้องการผู้เล่นที่สดใหม่เราเปลี่ยนโครงสร้างของทีมด้วยกองหน้าสองคนเพื่อพยายามเปลี่ยนไดนามิก สำหรับลามินยามาลเป็นผู้เล่นคนสำคัญของบาร์ซ่ามาโดยตลอดในฤดูกาลนี้ทำไปหกประตูกับสิบสองแอสซิสต์ จากการลงสนามยี่สิบนัดนะครับ นอกจากนี้เขายังได้รับรางวัลโกลเด้นบอยประจำปีนี้ด้วย สองพันยี่สิบสี่ บาร์เซโลนาครับจะกลับมาลงสนามอีกครั้งในวันเสาร์หน้าด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดตราหมี ซึ่งทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากัน นะแต่ลูกทีมของดิโกซิเมโอเน่ลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับรอดูครับเจือดเลยบาซ่ายามาลต้องพักรักษาตัวนะครับ มาปูดข่าวสารหงแดงลิเวอร์พูลกันหน่อยครับรายงานจากบิลครับบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจทาบลีรอยซาเน่เอามาเป็นตัวแทนของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ รายงานจากแดนไส้กรอกครับบอกว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อไปยังลีรอยซาเน่ปีกของบาเยิร์นมิวนิก เพื่อสอบถามโอกาสย้ายทีมย้ายสังกัด ลิเวอร์พูลครับมีปัญหาเรื่องอนาคตกับโมซาลาห์ที่มันยังไม่ชัดเจน เพราะว่าสัญญาของเขาจะหมดและหลังจบฤดูกาลนี้ไป ขณะที่ซาเน่ก็มีปัญหาเรื่องสัญญาใหม่ที่หมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ แม้เจ้าตัวเนี่ยบอกว่ากำลังคุยสัญญาใหม่อยู่นะแต่ตอนนั้นสัญญาเดิมนะพูดผิดเมื่อกี้นะ สัญญาเดิมที่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ตอนนั้นกำลังคุยสัญญาใหม่กับไบเยิร์นอยู่เหมือนกัน รายงานก็บอกว่าลิเวอร์พูลมองว่าลีรอยซาเน่น่าจะเป็นตัวแทนที่เหมาะสมหากโมซาลาห์ย้ายทีมออกไป ซาเน่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกนานถึง สี่ ปีกับแมนซิตี้และติดทีมชาติเยอรมันไปแล้ว หกสิบเจ็ด เกม ทั้งนี้หากบาเยิร์นเลือกไม่มอบสัญญาใหม่ให้กับซาเน่เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่ จะเลือกย้ายกลับมาแข่งในอังกฤษก็ได้นะสำหรับซาเน่นะครับ ก็รอดูแล้วกันเนาะ อ่ะก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ U-Score สามหกห้า นะครับ U-Score สามหกห้า เอส ถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้ครับ อ่ะ แอดไลน์ไปที่ แอท ยู สกอร์ สาม ห้า เอส ได้เลยมีแอดนำหน้าด้วยนะอย่าลืมเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับแจกหนักแจกแหลกแจกจริงต้อง U-Score สาม ห้า เอส ครับ ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงกับข่าวสารในรอบดึกๆแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ยาวๆขอบพระคุณมากครับ ที่รับฟังข่าวสารด้วยกันมาตลอดนะครับ ก็พยายามคัดสรรมาเป็นอย่างดีครับทำอะไรก็ขอให้มีความสุข หลับได้เงินหมื่นตื่นขอได้เงินแสนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะตั้งใจทำงานตั้งใจเรียน นะขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ผมก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกันครับมีน้ำมูกนะ หรือว่าคัดจมูก ก็พยายามรักษาตัวอยู่นะครับก็อ่านข่าวให้ทุกคนฟังต่อยาวๆนะฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม